อ่าสวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้แอดจะมาอยู่ที่สูตรหวยลาวสูตรที่สี่นะคะ อันนี้เราก็ไม่ได้คำนวณสูตรนี้กันเลยเนาะ แอดจะมาจับในชุดนี้นะคะ ในสูตรลาวที่สี่ให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่สูตรลาวอื่นกันเนาะ วันนั้นแอดลงไปแค่สามชุดเนาะคือสามสูตรเนาะ อ่ะ วันนี้เราจะมาลองทดสอบในชุดนี้กันนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศสูตรกันบ้างเนาะ รับชมหลายๆสูตรกันนะคะ อันนี้แอดจะ ทำเป็นชุดเลขให้เลยนะคะ จะจับเป็นชุดเลขให้เลยเนาะอันนี้จะเป็นสูตรที่แบบว่าไม่ต้องมีการสูตรนะคะ แอดจะจับเป็นตัวเลขมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมเลยนะคะ แอดจะจับชุดแรกให้นะคะ ชุดแรกที่แอดจะจับนะคะก็จะมี เจ็ดห้านะคะ เจ็ดศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งนะคะ และเจ็ดหกนะคะ เดี๋ยวซูมกล้องให้นิดนึงเนาะเพื่อนๆจะได้ตัดเห็นนะคะ อ่านี่นะคะ แอดจับชุดให้เลยนะจะมีเจ็ดห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งและเจ็ดหกนะคะ มาอีกตัวชุดหนึ่งนะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก และ เดี๋ยวนะคะนะห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าหก และ ศูนย์หกนะคะ ศูนย์หก มาต่อมาเลยนะคะ ศูนย์หนึ่ง และ หนึ่งหกนะคะสอง สี่ หก แปด สิบ แอดจับให้ทั้งหมดสิบชุดนะ อ่าอันนี้จะเป็นสิบชุดนะคะ ที่ ที่เราลงนะคะนี่จะเป็นสิบชุดนะของหวยลาวสูตรที่สี่นะคะเป็นสูตรพิเศษนะคะ นี้เราจะมา เลือกในชุดนะคะที่ว่าจะมานะคะสิบชุดเนาะ เราจะมาคัดกันนะคะ คัดให้เหลือน้อยลง นะคะเราจะคัดกันให้เหลือน้อยลงนะคะเดี๋ยว อ่ะนี่จะเป็นสิบรวมในสิบชุดนี้นะคะ เพื่อนๆอยากให้แอดคัดหรือเปล่า <laughs> แอด ก็ไม่อยากไม่อยากจะคัดเนาะอยากจะคัดดีไหมเนาะอ่ะ อันนี้จะเป็นในงวดใหม่นะ เรามาดูในงวดเก่ากันนะคะ งวดเก่าที่ออกกันนะคะออกกันที่สองเก้าห้าใช่ไหมคะ อ่ะไม่ใช่เก้าห้ากับสามห้าเนาะงวดเก่าที่ออกไปเนาะ อันนี้จะเป็นงวดใหม่นะคะ เรามาย้อนงวดเก่ากันเนาะ เรามาย้อนงวดเก่ากันดูนะคะ งวดเก่าของวันที่ ผ่านมาเนาะสองเก้าห้าสามห้าใช่ไหมคะ แอดจะจับชุดให้นะคะ งวดเก่า จะจับให้อยู่ที่ เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าแปดนะคะเห็นไหม แอดจะจับย้อนชุดเก่าให้ดูนะคะ นะ ก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดแปด สองสาม สองแปดและ สามแปดเห็นไหมคะ สองสี่หกแปดสิบ สิบชุด อันนี้จะเป็นชุดเก่านะ เนาะนี่จะเป็นชุดเก่านะคะ ที่เราทำกันนะ อันนี้จะเป็นชุดใหม่นะคะ เขียนตรงไหนดีชุดใหม่ อันนี้ชุดใหม่นะคะ ชุดใหม่ อันนี้จะเป็นชุดเก่าเนาะ อันนี้แอดจะเล่าชุดเก่าอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นชุดใหม่เนาะ ชุดใหม่ของวันที่เก้าเนาะ อันนี้ของวันที่ อันนี้จะเป็นของวันที่ห้านะคะ อันนี้จะเป็นของวันที่ห้านะ นี่จะของวันที่เก้า อันนี้จะเป็นของวันที่เก้าพยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ จะเข้ากันอยู่ที่ เก้าสองนะคะ เนาะ มันออกอะไร ออก สองศูนย์สองเก้าใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วถูกชุดนี้ เนาะ แค่สิบตัวนะคะเพื่อนๆ สิบตัวถูกในชุดนี้เนาะ อ่ะ แอดก็ไม่ได้ตัดให้เพื่อนๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิบชุดเองเนาะ สิบชุดก็ไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ เป็นสูตรแค่สิบชุดเอง สอง สี่ หก แปด สิบ แค่สิบชุดเองนะคะ ก็ไม่เยอะนะ เพื่อนๆก็นะ แอดก็ยังไม่ทำเลขตัดนะคะ ยังไม่ได้ทำชุดตัดในชุดนี้ให้เนาะ เอาเพื่อนๆไปรับชมกันดูนะคะ เผื่อท่านเพื่อนท่านใดชอบนะ เนาะ ชอบในสูตรนี้นะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยมาพบกันใหม่นะคะ ในสูตรนี้นะคะ สูตรลาว แอดไม่อยากเขียนหรอกนะว่าเป็นสูตรสี่สูตรอะไรนะ แอดอยากจะเขียนว่าเป็นสูตรพิเศษดีกว่าเนาะคะ เนาะ เพราะว่ามันเป็นสูตรที่แบบ เป็นสูตรที่เราคิดขึ้นมากันแบบกระทันหัน <laughs> สูตรพิเศษกันไปนะคะ อ่ะ อ่ะ มันจะเป็นสูตรพิเศษกันเนาะ เป็นสูตรรวมอะค่ะ เป็นสูตรรวมเนาะ อ่ะ สิบชุดนะคะ ฝากไว้กับเพื่อนๆนะคะ รับชม อ่ะ นี่จะเป็นงวดใหม่นะคะ นี่จะเป็นงวดเก่า ให้เราเพื่อเปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมไม่มีอันเก่ามาให้ดู ว่าถูกไม่ถูก นี่นะคะ เราย้อนให้แล้วเนาะ ย้อนชุดนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดใหม่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบตัวเองนะคะ อ่ะ เพื่อนๆก็เลือกเล่นได้เลยเนาะ เลือกชอบได้เลยเนาะ แอดยังไม่ฟันธงนะคะ เพราะว่าแอดจะขอดูสูตรนี้ไปเรื่อยๆนะ แอดก็จะเอาสูตรนี้มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปเรื่อยๆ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 นะคะ ว่า หาตัวตัดได้เมื่อไหร่ แอดก็จะตัดในสูตรนี้ให้เนาะ อ่ะ เราทำสูตรรวมกันไปสิบชุดนี้ก่อนนะคะ ขอลาคลิปนี้กันไปนะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดติดตาม ช่องหวยเด็ดหวยดังนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินในการคำนวณสูตรเนาะ แอดมินก็จะพยายาม หาสูตรที่มัน แม่นๆมั่นคงนะคะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมเนาะ อ่ะ รับชมกันนี้ไปก่อนนะคะ เนาะสูตรอื่นๆของเราก็จะทยอยลงกันไปเรื่อยๆนะคะ เนาะเรายังมีเวลาอีกหลายวันอยู่เนาะแอดก็จะพยายามรีบลงสูตรเร็วๆเพิ่มๆไป ตอนนี้ไปรับชมสูตรลาวที่สามกันก่อนนะเพราะแอดรับแอดลงสูตรลาวที่สามให้กับเพื่อนๆนะคะ และก็สูตรนี้นะคะเป็นสูตรใหม่สูตรพิเศษเนาะ อ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปรับชมกันนะคะ แอดก็จะไม่พูดเยอะแล้ว รักษาสุขภาพนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนะคะ ในการดำเนิน ช่องต่อไปนะคะขอขอบคุณค่ะ